สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อัญชุลี สิมะเสถียรนะคะ ประธานมูลนิธิสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งประเทศไทย ในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนานะคะ กรมพระนราธิวาสราชนครินทร์ค่ะ ก็ เป็น ถ้าถามก็คือเป็น ประธานจัดงานนะคะ รายการของเราชื่อว่า ระบำรำฟ้อน ปีนี้เป็นละครเสภาขุนช้างขุนแผนค่ะ แล้วก็ปีนี้เป็นปีที่ 3นะคะที่เราจัดขึ้นมา เพื่อถวายเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 73 พรรษานะคะเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมแล้วก็เพื่อจะเฉลิมพระเกียรติพระองค์ด้วยนะคะเพราะพระองค์ท่าน ทรงเป็นองค์ที่สนับสนุนส่งเสริมในเรื่องศิลปวัฒนธรรมไทย อย่างมากนะคะส่วนหนึ่งก็เพื่อ สนอง พระกระแสที่เคย มาชม ท่านเคยเสด็จมาทอดพระเนตรในปีแรกเนี่ยเราจัดเมื่อปี 2566 นะคะก็เป็นละครชาตรีเรื่องมโนรา นะคะปีที่แล้วเราก็ จัดเป็นละครนอกนะคะเรื่องสังทองตอนมณฑาลงกระท่อมปีนี้ก็เป็นละครเสภาขุนช้างขุนแผนนะคะก็ถ้าจะเรียงลำดับกันก็จะเห็นว่าในการนำเสนอของมูลนิธิเนี่ย เราเสนอละครมาเป็นลำดับขั้นตอนถ้าใครที่ได้ศึกษาก็จะเห็นก็จะทราบว่า ละครชาตรีเนี่ยเป็นละครเริ่มต้นเป็นละครที่เริ่มต้นของละครทั้งหลายที่มีอยู่ในประเทศไทย จากละครชาตรีมาก็เป็นละครนอกนะคะละครนอกที่ก็เล่น เป็นที่พัฒนามาจากละครชาตรีส่วนหนึ่งแล้วก็ถัดมาเนี่ยก็คือละครเสภานะคะละครเสภากับเสภาเนี่ยมันมีความต่างกันนะคะคือเสภาเนี่ยเป็นการขับเสภาซึ่งจะมีกรับช่วยแต่ว่าละครเสภาก็จะเป็นละครที่มี เสภาขับด้วยแต่ไม่มีกรับอยู่ในระหว่างที่ เล่นละครนะคะปีนี้เนี่ย เราเลือกเรื่องขุนช้างขุนแผนแต่ตอนที่เราใช้เนี่ยเราใช้ว่าพลายชุมพลนะคะพลายชุมพลเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามก็คือว่า ใครๆจะรู้จักพระไวยใครๆจะรู้จักขุนช้างขุนแผนนางวันทองแต่บางทีอาจจะลืมไปว่า พลายชุมพลเนี่ยเกิดมาจากใครแล้วอยู่ดีๆโผล่มาได้ยังไงตอนพระไวยแตกทัพเพราะฉะนั้นตอนที่เราทำละครเราก็อยากให้ทราบว่าท่านนี้เป็นใครแต่ไม่ใช่ประเด็นนั้นอย่างเดียวแต่ในการทำงานของเราทุกครั้งเนี่ยเราจะสอดแทรกเรื่องของความรู้ความเข้าใจไปด้วยนะคะประเด็นที่เรา เล่าเรื่องพลายชุมพลเนี่ยจริงๆในพลายชุมพลเนี่ยมี3ตอนที่พูดถึงพลายชุมพลในละครเรื่องขุนช้างขุนแผนนะคะก็จะมีตอนแรกก็คือ ขุนแผนขึ้นเรือนขุนช้างได้นางแก้วกริยา ตอนนี้ก็คือกำเนิดพลายชุมพล พลายชุมพลเนี่ยพ่อคือขุนแผนแม่คือนางแก้วกริยา แล้วก็ถัดมาคือละเลงขนมเบื้อง ตอนที่3ที่เห็นพลายชุมพลก็คือพระไวยแตกทัพนะคะเป็นตอนที่รบกับพระไวย เพราะฉะนั้นเราเลือกมา2ตอนด้วยข้อจำกัดของเวลาแล้วก็ ในบางส่วนของพระไวยแตกทัพเราก็ตัดออกนะคะแต่เราจะมี เป็นตอนเข้าห้อง นะคะแล้วก็มาต่อด้วยตอนรบนะคะเดี๋ยวเราไปลองมาดูค่ะว่าเรื่องมันเชื่อมโยงกันยังไงแต่จะบอกพลายชุมพลเนี่ยน่ารักมากเป็นหนุ่มน้อยที่น่ารักมากตามคำบรรยายนะคะเพราะฉะนั้นในละครที่เรานำเสนอเนี่ยจะมี3รสอยู่ด้วยกันนะคะมีทั้ง รักแล้วก็มีทั้งรบแต่จะเรียนว่าคำว่ารักของเราเนี่ยบางทีก็ตอนที่ทำเนี่ยก็จะมีคนถามบอกไงมันจะเกี่ยวกันยังไงมัน <laughs> ยังไงขุนแผนก็เรื่องของความรักก็เลยบอกจริงๆอยากให้มองมุมขุนแผนใหม่ ความรักที่เรานำเสนออันเนี้ยเป็นความรัก หนุ่มสาวก็จริงในช่วงแรกแต่แก้วกริยานี่คือคนที่อยู่กับขุนแผนตั้งแต่ต้นจนจบ ของชีวิตเขาเลยนะคะแล้วเขาเนี่ยตอนที่ขุนแผนไปอยู่ในคุก15ปีเนี่ยแก้วกริยาเนี่ยเป็นคนดูแลขุนแผนเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือความรักของหนุ่มสาวต่อไปจนถึงความเป็นพ่อแม่สำหรับในฉากสุดท้ายเราเน้นความรักเหมือนกันแต่เป็นความรักของครอบครัวเพราะว่าขุนแผนเข้ามาที่มีการรบระหว่างพระไวยกับพลายชุมพลเนี่ยจริงๆเกิดด้วยความรักพ่อรักลูกเข้ามาช่วยให้แก้ปัญหาของพระไวยก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าเข้าไปเตือนแล้วพระไวยก็ยังไม่ได้ฟังเพราะฉะนั้นก็เลยต้องยกทัพมาหลอกพระไวยออกมารบกันแล้วก็ ทั้งพ่อแล้วก็น้องก็เข้าไปช่วยในตอนสุดท้ายก็คือแก้มนต์ดำนะคะอันนี้ก็คร่าวๆเพราะฉะนั้นจากละครเรื่องนี้จริงๆมันมีหลายอย่างที่เรามองเห็นไม่ใช่แค่ละครที่อยากให้ดู เสื้อผ้า เพราะว่าบังเอิญต้องเรียนเลยว่าเราใช้เสื้อผ้าซึ่งเป็นชุดไทยพระราชนิยมมาเยอะมากนะคะแต่ไม่มีใครทราบเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยชุดที่เราเอามาใช้ในระบำพื้นบ้านหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราประยุกต์มาจากชุดไทยพระราชนิยมเมื่อในคราวนี้ก็จะมีชุดไทยพระราชนิยมอยู่ในระบำดอกไม้ ระบำดอกไม้นี่เป็นระบำที่เราประดิษฐ์ขึ้นมาที่คุณครู น้อยวันธนีม่วงบุญท่านกรุณาประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่สำหรับการแสดงครั้งนี้อยากให้ได้ชมค่ะเพราะว่าเพลงเพราะ เสื้อผ้าสวยลำสวยนะคะแล้วก็ลำง่ายเอาไปลำได้ทั่วเลยค่ะเราไม่สงวนลิขสิทธิ์อยากจะขอเพลงมาอะไรเงี้ยเราก็จะรีบส่งให้นะคะชุดไทยที่ใช้เนี่ยเรามีอยู่2แบบ เนี่ยชุดที่เราจะใส่วันนั้นเสื้อจะเป็นชุดไทยดุสิตนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อหนึ่งที่เราส่งเสริมในส่วนที่2เมื่อกี้นี้เล่าแล้ว2ส่วนนะคะเรื่องของความรักเรื่องของการส่งเสริมเรื่องชุดไทยอันที่3นี่คือเรื่องของการปลูกต้นไม้ เนาะเราไม่ทราบกันนะคะไม้ไทยๆเนี่ยบังเอิญว่ามีบทหนึ่งที่อยู่บน ตอนขึ้นเรือนเนี่ยจะมีพูดถึงต้นไม้ไทยๆทั้งหมดอยู่15ต้น ลองทราบไหมคะว่าทุกอย่างเนี่ยมีประโยชน์ทั้งในเชิงนอกจากให้ความร่มเย็นให้กลิ่นหอมยังเป็นสมุนไพรเป็นยารักษาเป็นส่วนที่ช่วยรักษาโรคได้ด้วยเราก็เลยเอาทั้ง3เรื่องเนี้ยมารวมไว้ในหนังสือนะคะก็อยากเรียนว่า ตอนนี้สนุกมากๆอยากให้ไปชมเองอยากให้จริงๆอ่ะมันมีระบำอยู่ชุดหนึ่งปีหน้าจะเป็นปีมะเมียปีนี้เราก็เลยมีระบำม้าคนที่ทำระบำม้าคือประชาสัมพันธ์ของมูลนิธิเองนะคะแล้วก็ คุณสัตกมลแต่เดี๋ยวจะให้คุณสัตกมลเล่าให้ฟังว่าซ้อมเป็นยังไงบ้างสนุกกันมากส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือเราไม่ได้พัฒนาแต่เฉพาะเรื่องของการรำไม่ได้ส่งเสริมแต่เฉพาะเรื่องของการรำ เราเรียนเลยว่าจากปี2ปีที่ผ่านมาปรากฏว่าสมาชิกเยอะมากแล้วมีผู้สนใจที่เข้ามาเรียนทางด้านนาฏศิลป์นะคะเยอะมากเราก็จัดสำหรับทุกท่านได้เรียนเพราะฉะนั้นเนี่ยในครั้งนี้เรานอกจากส่งเสริมสมาชิกใหม่เรายังส่งเสริมครอบครัวให้ทำกิจกรรมร่วมกันเพราะคราวนี้จะเห็นพ่อแม่ลูกมารำด้วยกัน นะคะมีแม่ลูกมีหลานมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะร่วมกิจกรรมด้วยกันอันนี้เป็นวัตถุประสงค์หนึ่งของมูลนิธิอยู่แล้วที่จะส่งเสริมความเป็นครอบครัวก็ลองดูค่ะอันนี้ท่านรองโสภาวันท่านก็พาลูกมารำเหมือนกันต้องเดี๋ยวต้องไปแอบดูลูกท่านนอกจากนั้นอีกส่วนหนึ่งนอกจากการส่งเสริมเป็นครอบครัวเรายังสอดแทรกปีที่แล้วเราทำ เพลงจะเห็นว่าเราดวงเดือน ร้องกันทั่วไปร้องกันได้แล้ววันนั้นถ้าใครอยู่ในบรรยากาศวันนั้น จะรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวอาจจะมีบางท่านช่วยเล่าให้ฟังนะคะแต่ว่านักร้องประสานเสียงเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่มูลนิธิสนับสนุนแต่ว่าเราไม่ได้ทำเองนะคะท่านรองประธานเนี่ยเป็นนายกของสมาคมนักร้องประสานเสียงอาวุโสเราก็จะมีร้องเพลงประสานเสียงแทรกด้วยแต่พี่บอกนะปีนี้ก็เหมือนทุกปีที่มูลนิธิจัดมาเราจะเชิญชวนท่านผู้ชมเนี่ยได้ร่วมถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยแต่ปีนี้เราไม่บอกว่าเราจะทำอะไรนะคะ <laughs> พี่อยากให้น้องๆช่วยเล่า ให้ฟังด้วยค่ะค่ะ
เชิญค่ะก็ชื่อโสภาวรรณนะคะมงคลธรรมากุลเป็นรอง มูลนิธิรองประธานมูลนิธิสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งประเทศไทยแล้วก็เป็นนายกสมาคมนักร้องประสานเสียงอาวุโสไทยด้วย ก็ปีนี้เป็นปีที่2แล้วนะคะที่สมาคมเนี่ยได้รับเกียรติจากทางมูลนิธิให้เข้ามาร่วมกิจกรรมในการจัดเรียกว่าเป็นงานใหญ่ของทางมูลนิธินะคะเราก็ ปีแรกปีที่แล้วปีที่ผ่านมาเนาะ
อืม
เราก็ทำกิจกรรมซึ่งเรียกว่าเป็นไวรัลอย่างที่พี่ท่านพี่เรียกพี่ไปติ่งนะค่ะท่านประธานได้เรียนไปแล้วว่าเป็นไวรัลเลยคืนเดียวนะคะเพราะคนที่อยู่ในหอก็ต้องบอกว่ารู้สึกประทับใจแล้วก็ปลื้มเรียกว่าปลื้มปิติเป็นอย่างล้นพ้นเลยค่ะได้รับพระมหากรุณาธิคุณอย่าง
ค่ะ หาที่สุดไม่ได้
สูงส่งอย่างหาที่สุดไม่ได้ค่ะจากท่าน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะแล้วก็พระบรมราชินีนะคะพระองค์ท่านทรงพระเกษมสำราญในวันนั้นมากๆทำให้เราเป็นโจทย์ว่าปีนี้เราจะทำอะไรนะคะ
มันยากกว่าเดิมอีกค่ะ
ยากกว่าเดิมแต่ว่าก็เชื่อว่าเราก็สามารถที่จะ เรียกว่ารังสรรค์กิจกรรมหรือต่างๆที่จะทำให้ในหอประชุมเนี่ยเกิดแรงที่จะขึ้นมาลุกขึ้นมาทำถวายพระองค์ท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งปีนี้อย่างที่ท่านประธานได้เรียนไปแล้วว่าเป็นปีที่พิเศษด้วยนะคะพวกเราเนี่ย นอกจากปีที่แล้วเนี่ยจะเป็น เราเป็นสมาคมเนี่ยได้ทำกิจกรรมรำสี่ภาคนะคะแล้วก็มีเพลงลาวดวงเดือนแล้วปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งธีมด้วยธีมอย่างที่เรียนไปแล้วเกี่ยวกับความรักในครอบครัวเพราะฉะนั้นโจทย์ที่ทางสมาคมได้รับไปก็จะต้องตอบโจทย์อย่างของมูลนิธินะคะว่าเพลงที่เลือกมา แล้วก็การร้องนี่จะต้องให้ ยิ่งใหญ่นะคะยิ่งใหญ่สมกับการแสดงละครในปีนี้ค่ะแล้วก็นอกจากนั้นปีนี้เราก็จะเพิ่มนะคะเราจะมีปีที่แล้วจะมีเพิ่มในส่วนของวงนักร้องประสานเสียงปีที่แล้วจะเป็นวงทับทิมสยามวงเดียวนะคะทีนี้ในปีนี้สมาคมของเราเนี่ยได้เพิ่มกิจกรรมในเรื่องของการขับร้องประสานเสียงออกไปยังต่างจังหวัดนะคะเพื่อที่ให้ในภูมิภาคมีโอกาสที่จะ สามารถที่จะร้องประสานเสียงได้โดยเฉพาะผู้สูงอายุในต่างจังหวัดนะคะแล้วก็ตั้งวงขึ้นมาอีกหนึ่งวง เรียกว่าวงประสานเสียงอาวุโส เราจะเชิญวงนี้มาร่วมกิจกรรมด้วยนะคะกับกิจกรรมในของนักรำเรียกว่านักนาฏศิลป์เนี่ยที่เป็น
อืม
จากห้องเรียนรำของเราจะมีชุดหนึ่งพิเศษออกมานะคะก็จะเป็นเราก็จะมาร้องเราเรียกช่วงนี้ว่าขับขานประสานเสียงเคียงละครนะคะเพราะเราอยากให้กิจกรรมเนี่ยมันไปคู่กันเราเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็น วัฒนธรรมของไทยหรือว่าสากลเราสามารถผสมผสานนะคะเป็นกิจกรรมที่เราสามารถ มีความไพเราะแล้วก็สวยงามไปด้วยกันได้ก็อยากจะเรียนเชิญนะคะมารับชมดูว่าเราจะขับร้องประสานเสียงเคียงกับละครชุดไหนบ้างนะคะก็อันนี้เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่เราจะ เรียนให้ทราบก่อนนะคะเรื่องพอวันงานอยากจะเรียนเชิญทุกท่านได้มารับชมรับฟังกันในวันนั้นเลยนะคะ
จริงจริงๆอยากบอกว่าปีที่แล้ว เรา จากร้องประสานเสียงเพลงลาวดวงเดือนนะ มูลนิธิเองก็ทดลอง รำร้องรำละครรำเนี่ย ไปกับร้องประสานเสียงแทนที่จะใช้วงดนตรีไทย ถ้ามีโอกาสลองหาดูใน YouTube นะคะมี แต่พี่จะบอกว่าต้องถามคนรำคนหนึ่งเขารำยากมากรำระบำม้าต้องถามคุณน้อยแล้วน้อยน้องน้อยเป็นตัวนำของม้านะคะค่ะลองเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะค่ะสตกมลวรกุลนะคะก็มาช่วยมูลที่ในเรื่องของการดูแลประชาสัมพันธ์ มาตลอดซึ่งเป็นจิตอาสานะคะ
เอ๊ะจะบอกอย่างนั้นไม่ถูกนะหนูเป็นกรรมการมูลนิธิเป็นประชาสัมพันธ์ของมูลนิธิ
กรรมการ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นจิตอาสาเพราะงานนี้เราทำเพื่อถวายพระองค์ท่านทุกปีนะคะก็ด้วยความที่ตัวเองเป็นคนชอบระบำรำฟ้อนตั้งแต่เด็กๆก็เลยคือจากการทำงานก็รู้อยู่เราเป็นทั้งนักข่าวเป็นทั้ง ทีมทั้งด้าน PR อะไรมาอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ใช้สิ่งที่เราเคยมีอยู่ตั้งแต่อดีตมาตั้งแต่จนถึงปัจจุบันนี้เราไม่ได้ใช้ก็เลยพอมีมูลที่นี้เข้ามาก็เลยอยากจะเข้ามาช่วยงานแล้วก็ได้มีโอกาสที่ทางประธานนะท่านรองประธานได้โอกาสในการได้มาแสดงด้วยก็เลยปีนี้ก็เลยเป็นระบำม้าค่ะซึ่งระบำม้านี่จะเป็นอะไรที่แบบว่าดีดกะโหลกอย่างที่บอกว่าดีดกะโหลกไงต้องไปดูเพราะว่ามันดีดจริงๆนะคะแต่ว่าก็จะมีเหมือนระบำม้าที่จะเป็นแก๊งของสีหมอกคือทุกคนจำได้ว่าม้าสีหมอกเป็นม้าของขุนแผนเราก็จะเป็นแก๊งของม้าสีหมอกที่จะ มาช่วยกันทำให้สีสันของการที่ขุนแผนจับม้าสีหมอกเนี่ยมีสีสันมากขึ้นนะคะยังไงเดี๋ยวตามดูกันได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการ คือนอกจากคือมันไม่เชิงมันจะเป็นรำอ่ะคือระบำม้ามันจะมีออกท่าทางแบบเป็นพาอัศวพาหุใช่ไหม
อืม
คือเป็นม้าจริงๆอ่ะซึ่งเราก็รู้สึกว่าเราเคยเห็นแต่ในนาฏศิลป์เวลาเขาโชว์พอคราวนี้มาแสดงจริงรู้สึกว่าแค่ซ้อมแค่หนึ่งรอบก็เหนื่อยมากๆแล้วนะคะจริงๆที่นี่ให้โอกาสกับทุกๆคนไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นเก่าหรือคนรุ่นใหม่ที่อยากจะมา มีการฝึกในการแสดงการฟ้อนการรำหรือว่าการร้องประสานเสียงเพราะว่าตอนนี้เรารวมตัวกันแล้วนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าถ้าเกิดใครสนใจอยากจะมาฝึกการร้องฝึกการรำที่นี่ก็เปิดโอกาสให้มีการเรียนด้วยในทุกๆวันอาทิตย์ด้วยนะคะเดี๋ยวให้
ใช่ค่ะ
ท่านประธานได้พูดเรื่องนี้กันแล้วกันนะคะค่ะ
ยากไหมขอถามหน่อย
ก็ ต้องฝึกค่ะคือจริงๆมันคือมันถ้ารำแล้วง่ายเนี่ยมันก็ไม่ใช่การฝึก <laughs> มันจะมีลูกเล่นของมันว่าจะต้องทำหน้ายังไงทำตายังไงชม้
เออใช่
อยชายตายังไงมือยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเทคนิคของมันถ้าเกิดเราทำรำทื่อๆไม่ยากแต่ถ้ารำแล้วมีเทคนิคในการที่เราต้องเล่นชม้ายชายตาอะไรเงี้ยมันจะมีเทคนิคของมันซึ่งเราต้องซ้อมแล้วก็อาศัยครูพักลักจำกับคุณครูเวลาคุณครูโชว์ให้เห็นเราก็ต้องมีการแอบดูว่าครูทำหน้ายังไงทำตายังไงเงี้ยอันนี้มันเป็นเทคนิคส่วนตัวซึ่งแต่ละคนก็จะมีพัฒนาการที่ทุกคนต้องฝึกด้วยตนเองด้วยเหมือนกันค่ะค่ะ
เห็นไหมคะ
การแสดงก็ยังมีความหลากหลาย
ใช่ใช่ค่ะคือม้าแต่ละตัวก็จะมี
ใช่ค่ะ
character ไม่เหมือนกันอย่างเช่นร้อยทำหน้าอีกคนอีกตัวเลยทำหน้าอีกอย่างก็ได้คือความเป็นม้ามันเปิดให้เราฟรีในการคิดว่าฉันน่ะนิสัยยังไงอะไรเงี้ยฉันเป็นคนนิสัยทะเล้นขนาดไหนน่ารักขนาดไหนหรือขี้งอนหรืออะไรเงี้ยมันจะแสดงออกในแต่ละตัวไม่เหมือนกันค่ะค่ะค่ะ
จะออกมาตรงนั้น
แล้วการแสดงชุดนี้จะเริ่มเปิดให้ เมื่อไหร่ เมื่อไหร่คะ
อ๋อคือจริงๆแล้วเป็นการแสดงเพียงรอบเดียวค่ะค่ะการแสดงนี้จะเป็นการแสดงเพียงรอบเดียวหน้าพระที่นั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในวันที่ 23 ธันวาคมนี้นะคะแต่เราก็จะมีวันที่เราซ้อมใหญ่อีกรอบหนึ่งก็คือวันที่ 22 ธันวาคมนะคะถ้าเกิดใครสนใจเดี๋ยวเราคุยกับทางมูลนิธิว่าเราจะเปิดให้ชมอะไรยังไงกันบ้างอีกทีหนึ่งนะคะแต่วันนี้ก็คืออยากขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนที่มาช่วยประชาสัมพันธ์เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราอยากให้การแสดงนี้นอกจาก ได้แสดงหน้าพระพักตร์แล้วทุกคนจะได้เห็นไปพร้อมๆกันเดี๋ยวเราก็จะมีการแสดงแต่ละชุดเนี่ยอยู่ใน Facebook ของทางมูลนิธิด้วยนะคะที่จะนำออกไปแต่ว่าถ้า 22 ใครอยากไปชมการซ้อมใหญ่เรายินดีเรียนเชิญอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะ
สามารถต้อง สมัครเข้ามาไหมหรือว่าอะไรยังไงหรือว่าทักมาทางเพจ Official ของทาง
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว inbox ทางเพจ Official ได้เลยค่ะว่าอยากจะชมยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะลองจัดดูว่าถ้าเกิดมีคนสนใจชมจริงๆเราก็จะจัดให้เป็นให้มาชมในวันที่ 22 วันซ้อมใหญ่อีกทีนึงค่ะ
ใน 23 ธันวานี้ขายบัตรก่อน
ไม่สามารถขายได้ค่ะเป็นรอบเสด็จจะเป็นรอบที่เฉพาะเจาะจงค่ะค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าท่านที่สามไม่สามารถที่จะเข้าไปดูได้แต่มีสามารถติดตามการรับชมผ่านทางช่องทางไหนได้บ้าง
อันนี้ได้ไหม
YouTube ค่ะ
ทาง YouTube ค่ะทาง YouTube ค่ะทาง YouTube เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวน้อยสรุปให้จะเป็น
ดูย้อนหลังนะคะ
ดูย้อนหลังกันอีกทีหนึ่งค่ะ
ค่ะ ก็โดยปกติก็จะดูย้อนหลังค่ะ
จะเป็นแบบนั้นใช่ใช่
นะคะจริงจริงๆเนี่ยเราเปิด ให้ประชาชนทั่วไปด้วยนะเพราะว่า
ค่ะ
inbox เข้ามาเนี่ยก่อนที่จะมีละครเรื่องนี้ก็มี inbox เข้ามาบอกว่าขอบคุณมูลนิธิมากที่ทำให้เขาได้มีโอกาส
ค่ะ ค่ะ สนใจ ได้ชม
ได้ชมแล้วก็ได้ ใกล้ชิดได้เฝ้า
ถวายพระพรได้
ได้ถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอันนี้ก็เป็นความรู้สึกตื้นตันของมูลนิธิเพราะว่าตั้งแต่มูลนิธิจัดตั้งแต่ปีแรกเราเปิดให้ประชาชน
ค่ะ
เข้าชม
เข้าชมได้
ลงทะเบียนขอเข้าชมมาปีนี้เราก็จัดบางส่วนให้นะคะ
อ๋อลงทะเบียน ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ ต้องขอบคุณมากๆเลยเพราะว่าเต็มตั้งแต่เดือนที่แล้วต้องขอโทษจริงๆ
<laughs> เต็มแล้ว
คือไม่แน่ใจว่าอยากจะดูสองรอบไม่งั้นก็คงจะจัดแต่ว่า ก็เต็มก็มีความรู้สึกแบบเวลาใครขอเข้ามานะก็มีความรู้สึกแบบว่า
เราก็เกรงใจ
เราก็อยากจริงเราก็อยากมาดูเราก็อยากให้ทุกคนได้รับชม
เกรงใจมากใช่อยากให้ดู เดี๋ยวจะไปหาลานกว้างๆเล่นให้
ก็คืออย่างที่บอกแล้วค่ะพอเป็นรอบเสด็จเนี่ยเราจะแสดงก่อนไม่ได้แค่เป็นเต็มยศแม่เราจะต้องแสดงในวันนั้นเป็นวันแรกเป็นครั้งแรกเพราะนั้นก็ต้องเลยมีการ inbox ให้กับทางคนที่สนใจเขาทางมูลนิธิไปเรียบร้อยแล้วก็มีคนที่ อยากตอบรับการรับชมเข้ามาก็เลยเป็นจำนวนที่โควต้าที่มีจำกัดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นความภูมิใจของมูลนิธินะคะที่ได้จัดแสดง
ค่ะ
ค่ะ
นี้ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ ต้องขอบคุณด้วย
โอเคค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะ เรา
ถ้าสนุกปีหน้าจะมีอีก
ขออนุญาตถ่าย จะได้
ถ่ายรูปใช่ไหมคะ
insert ค่ะ insert เป็นวิดีโอก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเป็นภาพนิ่งค่ะ